มาค่ะพี่น้องค่ะอาหารเช้าวันนี้ ถั่วต้มมายองเนสกาแฟดำ ฝรั่งบอกว่ายังไม่หิวอาจารย์ เพราะเขาไม่เคยได้กินอาหาร ไอแต่เช้าเนาะ นี่ก็สายแล้วนะสิบโมงกว่า ปลาเปรี้ยวทูน่าไข่ มะเขือเทศ มายองเนส อืม เข้ากันเลยนะคะ ถ้าฝรั่งทำที่ทำงานเขาก็จะซื้อถั่วที่ต้มเปื่อยๆของกระป๋องเนาะอันนี้ต้มใหม่สด อืม อืม หอม พริกไทย เปรี้ยวปลา มะเขือเทศ ใส่สลัดใบก็ได้นะคะแบบนี้ ใส่ต้มยำตุ่ม อืม อาหารเช้า วันนี้ตื่นสาย ตื่นเช้าแต่นอนต่อ มาเข้าห้องน้ำแล้วกลับไปนอนต่อนะคะเพราะกินยาเนาะ หลับยาวอีกทีตื่นมาเก้าโมง ตั้งแต่กวดสโน อัดยาติดต่อกันสามวันแล้วนะคะ อืม ฝรั่งจะชอบกินขนมปังนะ เนี่ยตังคือ รู้ป่ะ ใส่หอมหั่น ใส่หอมหัวหั่น มันก็จะเหมือนกับยำเนาะเข้ากับทูน่า อืมไข่ยังตุ่ม ตอนเช้าแบบง่ายๆไม่เผ็ดเนาะ แต่แซ่บๆรอบบ่าย ก็พอแล้วนะคะ ถ้าทำงาน จริงๆนะถ้าถ้าทำงาน แบบนี้ก็ทำไม่ได้นะคะ ยายจ๋าทำงานเวลาบางบางวันเขาจะมีสลัดแบบนี้เนาะให้พนักงาน ก็ต้องหานมปังเสริมหน่อย <laughs> เพื่อเติมแป้งไม่งั้นสู้ไม่ไหวนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันค่ะแบบง่ายๆรสชาติเผ็ดจืดลงหน่อยเนาะสับกันไปนะคะ